ดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี พวกเราทีมสายมโนบอท
วันนี้พวกเราทำอะไรกันดีโซฟา
วันนี้พวกเราจะมาทำโครงงานคอกแพะอัจฉริยะด้วยระบบ AI ไปรับชมกันเลย
แนวคิดในการทำโครงงานของพวกเรา ชุมชนบ้านแหลมโพธิ์ส่วนหนึ่ง ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนเป็นรายได้เสริม เช่น เลี้ยงแพะ เลี้ยงโดยการสร้างคอกแพะ ปล่อยให้ออกไปกินอาหารตามธรรมชาติในบริเวณใกล้เคียง และในตอนเย็นใกล้ค่ำก็จะมีการต้อนแพะเข้าคอก ซึ่งทำให้เสียเวลาในการต้อนแพะเข้าคอก ทางทีมเราจึงได้เข้าร่วมโครงการ Coding in Your Area ซึ่งมีแนวคิดที่จะพัฒนานวัตกรรมแก้ไขปัญหานี้โดยการทำโครงงานคอกแพะอัจฉริยะด้วยระบบ AI
โครงงานคอกแพะอัจฉริยะด้วยระบบ AI มีสองส่วนคือ ส่วนฮาร์ดแวร์และส่วนซอฟต์แวร์ ส่วนฮาร์ดแวร์ชิ้นงานโครงงานคอกแพะอัจฉริยะด้วยระบบ AI ซึ่งประกอบด้วยคอกแพะจำลอง สร้างด้วยฟิวเจอร์บอร์ด มีส่วนประกอบหลักคือ บอร์ดสมองกลฝังตัว KidBright และเซอร์โวมอเตอร์ ทำหน้าที่ในการเปิดปิดประตูคอกแพะอัตโนมัติ ส่วนของซอฟต์แวร์ประกอบด้วยสองส่วนคือ 1. ส่วนที่เป็น AI ปัญญาประดิษฐ์ 2. ส่วนของการประยุกต์ใช้งานโปรแกรม KBIDE ส่วนที่เป็น AI ปัญญาประดิษฐ์ โดยใช้โปรแกรม Cira Core เป็นแพลตฟอร์ม AI ของคนไทย จากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สจล. โดยมีกระบวนการทำงานของโปรแกรมดังนี้ บล็อกคำสั่ง Button Run แสดงเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรม แล้วตามด้วยบล็อก Delay หน่วงเวลา 5 วินาที แล้วตามด้วยบล็อก Image Slice คือการสไลด์ข้อมูลรูปภาพเข้ามา แล้วตามด้วยบล็อก Deep Detect ซึ่งได้เทรนสมองของ AI ที่ฉลาดไว้แล้วโดยสามารถแยกแยะวัตถุได้ถึง 80 ชนิด ซึ่งในที่นี้เราใช้วัตถุที่เป็นแกะแทนแพะ โดยหลังจากบล็อก Deep Detect จะต่อด้วยบล็อก Debug ไว้แสดงผลรูปภาพข้อมูลที่เข้ามาว่าเป็นแกะถูกต้องหรือไม่ ถ้าเป็นแกะก็จะมีการแสดงข้อความว่ามีแพะเข้าคอก ถ้าไม่ใช่แกะก็แสดงข้อความไม่ใช่แพะที่บล็อก Label และจะมีบล็อก if else โดยถ้าเป็นแกะก็จะมีการส่งข้อความ on ผ่านทางบล็อก Serialize และยังมีการส่งข้อความแจ้งเตือนทาง Line Notify ว่ามีแพะเข้าคอก พร้อมทั้งรูปถ่ายด้วย แต่ถ้าไม่ใช่แกะก็จะมีการส่งข้อความ off ผ่านทางบล็อก Serialize ของโปรแกรม Cira Core ส่วนของการประยุกต์ใช้งานโปรแกรม KDIDE ในส่วน Setup ก็จะมีการตั้งค่าประตูของคอกแพะให้ปิดอยู่ ตั้งค่าเซอร์โวที่ตำแหน่ง 0 องศา และสถานะหลอดไฟของ USB ดับ ต่อมาในส่วนของ Loop ก็จะมีบล็อก if else มีการรับข้อความที่ได้มาจากฝั่งโปรแกรม Cira Core ถ้าข้อความที่ได้มาเป็นคำว่า on ก็จะแสดงผลลัพธ์ on บนหน้าจอแสดงผลของบอร์ด KidBright พร้อมทั้งไฟสถานะ USB จะติด และเซอร์โวจะเปิดประตูคอกแพะโดยการหมุนไปที่ตำแหน่ง 90 องศาเป็นเวลา 2 วินาที และประตูจะปิด เซอร์โวหมุนไปที่ตำแหน่ง 0 องศา พร้อมทั้งไฟสถานะ USB จะดับลง และแสดงข้อความ off บนหน้าจอแสดงผลของบอร์ด KidBright ทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตามข้อความที่ได้รับจากโปรแกรม Cira Core มาดูตัวอย่างการทำงานของโครงงานคอกแพะอัจฉริยะด้วยระบบ AI กัน เมื่อ AI ตรวจพบข้อมูลที่เป็นแกะ โปรแกรม Cira Core ก็จะส่งข้อความ on และบอร์ด KidBright ก็จะสั่งเปิดประตูคอกแพะอัตโนมัติ และเปิดไฟ USB พร้อมทั้งแสดงข้อความ on บนจอบอร์ด KidBright เป็นเวลา 2 วินาที แล้วทำการปิดคอกแพะ และจะมีการแจ้งเตือน Line Notify ว่ามีแพะเข้าคอก กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ